มาวันนี้เราจะมาคุยถึงปัญหาที่ทุกคนเจอเป็นส่วนใหญ่คือการอยากทำอะไรสักอย่างแต่ไม่มีเวลาให้กับสิ่งนั้นเว้ยไม่ว่าจะเป็นอยากเริ่มออกกำลังกาย แต่ไม่มีเวลาอยากเป็น content creator อยากเริ่มทำคอนเทนต์แต่ว่าไม่มีเวลา เพราะว่าติดทั้งงานประจำติดทั้งอะไรก็ตามแต่ด้วยเนาะวันนี้เราจะมาลองดีไซน์กันว่าเราจะจัดหาเวลาสำหรับทำสิ่งที่เราอยากทำจริงๆได้ยังไงเนาะผ่านสอง exercise หลักๆ ก็คือ หนึ่ง ideal week exercise กับ time blocking เนาะบอกก่อนว่ามันเป็น exercise ที่เราชอบหยิบขึ้นมาทำมากๆ ตอนที่เรากำลังจะเปลี่ยนช่วงสำคัญของชีวิตเปลี่ยนงานหรือว่าเปลี่ยน Lifestyle อะไรบางอย่าง อยากต้องการจะ reset life คือเราจะหยิบ exercise เนี่ยขึ้นมาทำเพราะว่ามันช่วยให้เรามองเห็นภาพการใช้เวลาจริงๆเว้ย key ของ productivity การจัดการเวลามี สอง อย่างคือ หนึ่ง การ planning คือการวางแผนการใช้เวลาของเรา และอย่างที่ สอง คือการลงมือทำตามแผน อันนี้มีแค่ สอง อย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็น key หลักของการจัดการเวลาให้มันมีประสิทธิภาพเนาะ ดังนั้นวันนี้ก็เลยจะขอมาโชว์แล้วกัน ideal week exercise กับ time blocking เนาะ มา มาดูกัน โดยแอปที่เราจะใช้คือแอป Notion Calendar นะครับผม จริงๆมันสามารถทำใน Google Calendar ก็ได้ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวของเรามันลิงก์กันทั้ง สอง อันทั้ง Google Calendar แล้วก็ตัว Notion Calendar เปิดแอปขึ้นมา อันนี้เป็นแอป Google Calendar ของเราเนาะ สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะวางแผน Ideal Week ของเรา จริงๆมันเป็น exercise ที่ใช้สำหรับการวางแผนการใช้ชีวิตแบบชีวิตในฝันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆหลักของ exercise นะ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราปรับแล้วก็เอามาใช้เป็นวางแผนการใช้ชีวิตในอาทิตย์ถัดๆไปของเราในชีวิตที่เรา plan ว่าเราอยากจะใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ ซึ่งการวางแผนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเห็นภาพแล้วก็เห็นว่าเราจะใช้เวลา ตอนไหนทำอะไรเนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือเปิดอาทิตย์ที่มันโล่งๆออกมาก็ได้อาทิตย์ไหนก็ได้ ซึ่งเราจะค่อยๆลงทีละ priority เรียงลำดับกันไปเนาะ ดังนั้นจะขอลงตารางสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนที่มัน drive ให้เรามีชีวิตต่อไปได้แก่ การทำงานกับการนอนเนาะทำงานเพื่อให้ได้เงินได้เงินเอาไปซื้อปัจจัยสี่ปัจจัยสี่เอาเราเอามาใช้มากินอะไร เพื่อให้มีกะให้ดำรงชีวิตได้ และการนอนลงตารางงานก่อน อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนเลยว่าต้องเริ่มทำงานกี่โมงถึงกี่โมงตึ๊ดๆแล้วก็ใส่สีให้มันซะ คีย์ลัดนะ กด Alternate หรือกด Option น่ะปุ่มเดียวกันค้างไว้ แล้วก็ กดตรงนี้ไหม Alternate Option ค้างแล้วก็ลากมาอย่างนี้ มันเป็นการ Copy มาวางจะได้เร็วๆเนาะ แล้วก็การนอนเนี่ยเราก็ต้องมาคิดละว่าเวลานอนเราจะนอนกี่โมงถึงกี่โมงเนาะ ส่วนตัวขอตีคร่าวๆก่อนเนาะ นอนเที่ยงคืนถึง แปดโมงครึ่ง ลงลงไปก่อน นอนเนี่ยอยากให้มันครบสักแปดชั่วโมงนะ sleep sleep เอาเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ แล้วก็ สิ่งที่เราชอบคือเราชอบใส่ไอคอนเว้ย หรือว่าเป็นรูปเตียงนอนดีวะ เตียงนอนดีกว่า อืม แล้วก็ aesthetic work เนี่ยขอเป็น โอเค ชอบใส่ไอคอนนะฮะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ เนาะ อ่าโอเค แล้วก็การนอน นอนให้ครบแปดชั่วโมงปึ๊บ นอนเนี่ยทุกวันเลยนะครับผม การนอนละ โอเค การนอน การเอ่อ aesthetic workout เรียบร้อย เอ่อ งาน การนอนเรียบร้อย จากนั้น step ต่อมาก็คือเรื่องที่เราให้ความสำคัญแต่ละลำดับ อันนี้มันแล้วแต่คนเลย อย่างใครอยากเริ่มออกกำลังกาย เนี่ยเราต้องคิดละ priority รองลงมาจากงานและอันเนี้ยเราอยากทำโปรเจกต์ออกกำลังกาย หรือเราอยากทำโปรเจกต์ content creator เราเราก็เลยต้องแบ่งเวลาหาเวลา set up เวลาณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งของวันเพื่อทำโปรเจกต์นั้นๆ ตัวอย่างสำหรับเรา priority ต่อมาคือการออกกำลังกาย ดังนั้นเราจะเซตการออกกำลังกายเว้ย อ่า workout อย่างนี้เนาะแล้วก็ใส่ อ่า workout ใส่สติกเกอร์ อย่างนี้ละกันปึ๊บ โอเค workout สีอะไรดี อืม สีฟ้าแล้วกัน ไม่เอาอะเอาสี ม่วง workout อย่างนี้ workout สำหรับเราเรา plan จะ workout สามครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็ cardio หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ รวมเป็นการออกกำลังเนี่ยสี่ session ต่อสัปดาห์ สามารถไปดูรายละเอียดเรื่องการออกกำลังของเราได้ในคลิปที่เราเล่าเกี่ยวกับการออกกำลังได้เลย แต่ว่าใดๆคือเรายกมันมาเป็น priority หนึ่งของชีวิตเอ่อยกมาเป็น Lifestyle ดังนั้นการ plan เราก็เลย เอาสิ่งเนี้ยมา plan เป็นลำดับต้นๆต่อมาเนาะอ่ะ workout เรา workout ประมาณชั่วโมงหนึ่งส่วนตัวคิดว่าประมาณนี้ได้ เนาะปึ๊บปึ๊บแล้วแต่เลย ประมาณสามวันต่อสัปดาห์ แล้วก็มี cardio session อย่างนี้ ซึ่งแล้วแต่นะ plan เอาเอง ส่วนเราเราอยาก cardio ตอนเย็น cardio แล้วก็รู้สึกว่า cardio หนึ่งครั้ง แล้วก็อยากมีแบบเป็น cardio แบบไปตีแบดกับเพื่อนๆอีกหนึ่งครั้งเนาะ เอ่อแบดมินตันเอ่ออันนี้มันเป็น ideal week ดังนั้นเราอยากใช้ชีวิตแบบไหนลอง plan ออกมาก่อนเนาะเอ่อส่วนใหญ่ไปตีแบดกันวันศุกร์อะไรอย่างนี้ วันศุกร์ประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม เนาะ โอเค แล้วก็ cardio อาจจะแบบสองทุ่มถึงสามทุ่มแบบนี้ สิ่งที่เราจะทำต่อมา priority ของ workout เสร็จแล้ว เราก็เลื่อนเลื่อนมา priority ถัดไป ซึ่งก็คือการทำ content creator ดังนั้น เราอยากเป็น content creator เราก็เลยต้องหาเวลาในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมาทำ content creator area ของ content creator content creator นะ ขออนุญาตเอาเป็น สติกเกอร์ เอ่อ ยังไงดีอะรูปดาวไหมเออดาวก็ดีว่ะ ปึ๊บแล้วก็ใส่สีให้มันซะอาจจะเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้แล้วกัน ชึบอ่า ซึ่งส่วนตัวเราชอบที่จะ ทำงานที่เป็น side hustle ของตัวเองก่อนที่จะไปทำงานประจำ นึกออกไหมเพราะว่าเราอยาก ให้ side hustle ของตัวเองอะอยู่ในช่วงเวลาที่สมองแม่ง fresh ที่สุด เป็นส่วนตัวเนาะดังนั้นเราก็เลยอยากจะทำก่อนที่จะไปทำงานก็คือเอามา ทำช่วงเช้าประมาณสองชั่วโมงต่อวันแบบนี้ปืบปืบอะไรประมาณนี้ แล้วแต่ว่าจะทำกี่วันต่อสัปดาห์อย่างเช่นวันอาทิตย์อยากจะพักไม่ใส่ก็ได้เนาะแล้ววันไหนที่ไม่ได้ไปฟิตเนสก็อาจจะทำยาวเลยถึงเที่ยงแบบนี้เนาะ เป็นตารางชีวิต ลอง คือคีย์หลักคือมันการทดลองวางแผนก่อนเว้ย โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะขอใส่ อย่างนี้เออ แล้วก็ content creator อันนี้แล้วกัน อืมส่วนตัวเราชอบ work out วันแรกของอาทิตย์อ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยากก็เลยขออย่างนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บเอออย่างนี้ จากนั้น priority อื่นๆอันเนี้ยนอกนั้นก็จะเป็นอาจจะเป็น อย่างอื่นละที่เอ่อเป็นอีเวนท์ที่มาเป็นช่วงๆอย่างเช่นนัดกินข้าวกับเพื่อนหรือว่านัดนู่นนัดนี่อะไรอย่างเงี้ยลองเอามาจัดใส่ตารางดูแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่คนปกติลืมจัดหรือว่าลืมใส่อ๋อสุดท้ายก็คือกลุ่มช่วงเวลาส่วนตัวละ หมายถึงว่าเป็น พวก transportation อันนี้สำคัญเหมือนกันนะ เวลาในการเดินทาง transportation ไม่รู้เขียนผิดป่ะ เขียนยังไงวะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็สีส่วนตัว transportation ชอบใช้สีแบบเนี้ยสีประมาณเนี้ย อ่าเนี่ยเห็นปะช่วงเวลาระหว่างเป็น content creator กับการไป work out อ่ะมันต้องมีการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงเว้ย ดังนั้น กด ultimate option ปึ๊บแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคประมาณนี้ รู้สึกว่าตารางก็พอโอเคขึ้นเนาะแสดงว่าเนี่ยเห็นปะพอเราลองจัดตารางเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราเหลือเวลาให้ทุ่มเทกับ side hustle คือ content creation น่ะ วันละประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็โอเคไม่ได้แย่เนาะจากนั้นมันจะมีเวลาช่วงกลางคืนก่อนนอน เอ่อที่เหลือจะเป็นพวกรายละเอียดปลีกย่อยละซึ่งก่อนนอนประมาณชั่วโมงเนี่ยส่วนตัวเรา ชอบจะเป็นแบบ self care อาจจะเป็นสีแบบเขียวเหมือนกันละที่แบบจะไม่ค่อยทำอะไรแล้วเนาะ self care เอาเป็นสัญลักษณ์แบบ ซึ่งก็จะเห็นว่าเราเหลือเวลาวันหยุดอีก ส่วนตัวเราชอบเวลาวันหยุดอะชอบถ่ายคอนเทนต์ยาวๆเลยเว้ยแบบถึงสักบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ เนาะ เพราะว่าการเป็น content creator มันไม่ใช่แค่ถ่ายคือวันหยุดที่หยุดยาวเราสามารถถ่ายคอนเทนต์ได้ยาวๆเราก็เลยจะแบบ ลากยาวถึงประมาณบ่ายสามเนี่ยจะเริ่มหมดแรงแล้วเนาะ Self-care แบบพวกอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เนาะต้องมีชั่วโมงหนึ่งประมาณ แล้วก็ก่อนนอนเนี่ยช่วงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะเป็น self-care แบบ อ่านหนังสือก่อนนอนเรียกว่า night routine อ่ะการ set up night routine เออมันเป็นรายละเอียดเดี๋ยวต้องมาคุยเนาะพวกแบบไม่เล่นมือถือก่อนนอนอ่านหนังสือก่อนนอนหรือว่า แล้วแต่ set up night routine แต่ว่าขอเว้นเวลาไว้ประมาณนี้ เอ่อคิดว่ากลับบ้านกินข้าวน่าจะได้ประมาณนี้ ซึ่งเราจะเหลือเวลาให้ทำ side hustle อะไรสักอย่างอีกโปรเจกต์หนึ่งก่อนนอนอีก นิดนึงเลยนะตรงแถวแถวแถวนี้เนาะ โอเคคือตอนนี้ยังคิดไม่ออกแต่ว่าเอาเป็นว่า พอมองภาพคร่าวๆออกแล้วว่าเราเหลือเวลา อะไรที่ไหนมั่ง จะเห็นพื้นที่ขาวๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยคิดว่าลงตารางอะไรเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ยิ่งถ้าเป็นใครที่มีตารางยุ่งมากๆหรือว่าอะไรเนี่ยลองเอาวิธีเนี้ยไปจัดตารางตัวเองดูคือจังหวะที่จัดตารางเราจะเริ่มมองเห็นความสำคัญของการใช้เวลาของตัวเองว่าเราเสียเวลาทุกวันนี้ไปกับอะไรมั่งเนาะรู้สึกว่าเราชอบแบบเนี้ยการที่เราแพลนจะเริ่มทำอะไรสักอย่างทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างก็ต้องหาเวลามาลงให้กับมันเนาะ ปะประมาณนี้ไปละ โยโย่ชิคเดลโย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 ชิคเดลโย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 ชิคเดลโยโย โอเค โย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 